จากสถานการณ์คุณภาพน้ำในช่วงทศวรรษที่ผ่านมา พบว่าแหล่งน้ำหลายแหล่งอยู่ในเกณฑ์เสื่อมโทรมและเสื่อมโทรมมาก สาเหตุหลักๆของปัญหาความเสื่อมโทรมของแหล่งน้ำต่างๆ เกิดจากการระบายน้ำเสียมลพิษจากชุมชน อุตสาหกรรม และเกษตรกรรม เช่น อาคาร สถานประกอบการ โรงงานอุตสาหกรรม ฟาร์มสุกร เป็นต้น ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ พ.ศ. 2535 มาตรา 80 กำหนดให้จัดเก็บสถิติและข้อมูล ซึ่งแสดงผลการทำงานของระบบหรืออุปกรณ์และเครื่องมือในแต่ละวัน และจัดทำรายงานสรุปผลการทำงานของระบบหรืออุปกรณ์และเครื่องมือ เสนอต่อเจ้าพนักงานท้องถิ่นแห่งท้องที่ที่แหล่งกำเนิดมลพิษนั้นตั้งอยู่ อย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง โดยให้ทำตามหลักเกณฑ์ วิธีการ และแบบที่กำหนดไว้ในกฎกระทรวง เรามาทำความรู้จักกับกฎกระทรวงตามมาตรา 80 ตามพระราชบัญญัติส่งเสริมและรักษาคุณภาพสิ่งแวดล้อมแห่งชาติ พ.ศ. 2535 กันค่ะ กฎกระทรวงตามมาตรา 80 หรือกฎกระทรวงกำหนดหลักเกณฑ์ วิธีการ และแบบจัดเก็บสถิติและข้อมูล การจัดทำบันทึกรายละเอียดและรายงานสรุปผล การทำงานของระบบบำบัดน้ำเสีย พ.ศ. 2555 มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 2 สิงหาคม พ.ศ. 2555 โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อ ให้เจ้าของและผู้ครอบครองแหล่งกำเนิดมลพิษ จัดเก็บสถิติ ข้อมูล และรายงานผลการทำงานของระบบบำบัดน้ำเสียของตนเอง ซึ่งต้องจัดเก็บทุกวัน ทำให้ต้องมีการตรวจสอบการทำงานของระบบบำบัดน้ำเสียทุกวัน ถ้าพบความผิดปกติอะไร ก็สามารถแก้ไขได้ทันท่วงที การดำเนินงานตามกฎกระทรวงมีดังนี้ 1. เจ้าของหรือผู้ครอบครองแหล่งกำเนิดมลพิษ มีหน้าที่ต้องจัดเก็บสถิติหรือข้อมูลการทำงานของระบบบำบัดน้ำเสีย ตามแบบทศ.1 ทุกวัน และให้เก็บไว้หน้าสถานที่ตั้งของแหล่งกำเนิด เป็นเวลา 2 ปีจึงจะทำลายได้ 2. จัดทำรายงานสรุปผลการทำงานของระบบบำบัดน้ำเสีย ตามแบบทศ.2 ทุกเดือน และจัดส่งให้กับเจ้าพนักงานท้องถิ่น ไม่เกินวันที่ 15 ของเดือนถัดไป สำหรับพื้นที่ต่างจังหวัด ให้ส่งที่สำนักงานเทศบาล หรือองค์การบริหารส่วนตำบล ที่แหล่งกำเนิดมลพิษตั้งอยู่ ส่วนพื้นที่กรุงเทพมหานคร ให้จัดส่งได้ที่สำนักงานเขตที่แหล่งกำเนิดมลพิษตั้งอยู่ 3. ช่องทางการจัดส่งแบบทศ.2 สามารถส่งได้ 3 ช่องทาง ได้แก่ 1. ยื่นด้วยตนเอง 2. ส่งทางไปรษณีย์ตอบรับ 3. วิธีการทางอิเล็กทรอนิกส์ผ่านทาง www.ereport มาตรา80 .com สำหรับแหล่งกำเนิดที่ไม่ได้ดำเนินการตามกฎกระทรวงนี้ จะมีโทษสูงสุดคือ ปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับ